เคยกินกล้วย
โอ้ กล้วยสุกเฮานี่บ่
เออ
โอ้ งัวคือฮู้เรื่องแท้
นี่เดือนหนึง
โอ้
ตุ้ยนุ้ยเนาะ
อีพันธุ์อีหยังก่อนนี่
บีฟมาสเตอร์
บีฟมาสเตอร์
ได้เดือนหนึง
โอ้ คืองามแท้ ใส่แม่มันตัวใด แม่มันตัวใดนี่
ตัวซาโลเล่
โอ้
ลูกตัวนี้
โอ้ มันหายบ่
ไว้ก็ต่าง
บ่ โอ้ เข้าไปส้มข้างในบ่ได้บ่
โอ้ นี่หยังนี่คือ
คืองามแท้
ที่ไหวเลยนี่ วิ <laughs> โอ้ ที่ไหวเดี๋ยวนี้เนาะ
อัน
ซาไล่หน่อยนี่
ลืม
ตำรวจ
เอาแนะนำแหน่งัวพันธุ์อีหยังเนี่ยของเจ้า พันธุ์หยังเนี่ยเหรอ
อันนี้ก็ที่ว่าบราห์มัน
บราห์มัน
เออ
บราห์มัน แต่ว่าบ่ทันได้เลือดร้อยแม่นบ่
ร้อยแล้ว
ร้อยแล้วบ่
ร้อย
สมหลอด
สมหลอด ไอ้แม่เขาข้างๆนั่นชาโลเล่บ่
ชาโลเล่
แล้วใบตัวข้างๆนั่นเด้ นั่น นั่น ตัวเถิกบ่
ตัวเถิก เออ ลูกมัน
อ๋อ ลูกชาโลเล่ แต่ว่าบัดนี้เอาบีฟมาสเตอร์มาใส่
เออ นี่
ป๊าด คืองามแต่พี่น้องเอ้ย บีฟมาสเตอร์แหม
น่าจะ
แต่ว่าทำนั้นขาการอีกก็จะว่าพญางัว
<laughs>
หน้าการ
เอ้า หน้าด่างหางดอก
เออ พญางัวอีหลีเลย
โอ้ย โอ้ย อยากเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้นี่ ยันแม่มันให้ หัวแต่ได้เดือนเดียว พี่น้องคืองามแต่อันนี้ว่าบีฟมาสเตอร์เนี่ย
โอ้ ไปเห็นที่บ้านเป้าเขาแบบเดียวกันนี่เพิ่นว่า
เอามาใส่แม่ชาโลเล่
โอ้ มาใหม่เขา
เออ พันธุ์ใหม่ก็เลยก็เลยลองเบิ่ง
อัน แม่นี่ก็ตุ้ยนะนี่ แม่นี่ ลูกแม่นี่บ่
ลูกแม่แดง สาม สองตัวนี่ลูกแม่นั้น
โอ้ ยัง
ปีละลูก แต่แม่มันก็มาปีใหม่มันก็ออก
โอ้ บ่ ส่งลูกเป็นแม่ก็เจ้าของทั้งหลายเนาะ
เออ เออ
ป๊าด แม่นี่ก็
ตัวเถิก มีแต่ตัวใหญ่ ที่ลูกมันที่ขายไปเถิกสอง
แม่ผู้น้อยๆหนึ่ง
เถิกสอง แม่สอง
ถ้าเป็นตัวเถิกขายออกแม่นบ่
เออ ก็
จงไว้แต่ตัวแม่ มาบักหล่ามา เจ้าเอิ้นมันมาเด้อ
โอ้ เป็นตาแพงเลย
ป๊าด คือหึกแท้ฮะ
อันเนาะ
ออกมาน้อยๆหนึ่งตันหมาตัวนี้
มา
เออ คือน้อยแท้เนาะว่า
เออ
หมานี่
ถ้าหมานี่ตีตอดออกมาใหม่ๆ
เออ ตัวนี้นอนในคอกงัวนี่
บัดนี้
นอนนำงัว
บัดนี้ยาวเข้าหนาวเนาะ
เออ
เอิ้นมันมาบักหล่า บักหล่าโอ้ย
โอ้ย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เหลี่ยม
เต็มเต็มเต็ม
พญางัว
เออ มาส้มลูกใช่เนี่ย น่าจะเป็นตัวแม่เนาะ
จะว่า ว้าย สันขาขาวอีกเนี่ย พญางัว
พญางัวคักๆติ
โอ้
อัน เข้าท่า สิเอาไว้บ่ล่ะนี่
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงเบิ่งก่อนบ่ มันงามบ่งาม
เบิ่งก่อน
แต่น้อยๆก็ยังงามปานนี้เนาะ
แต่ว่าซุ่มอายมันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
บ่
ที่ขายไปสองตัวตัวนี้มันลูก กันนั้นว่าอยู่คอกนี่ผม
มันเลยบ่ทันบ่
อันเจ้า
ขายไปแล้ว
ปานใด
ขายหลายปานใดแต่เป็นตัวเถิกตัวซุ่มใหญ่หั่นที่เคยขายไปราคาหลายปานใดได้เท่าใด
ตัวนั้น ตะกี้มันก็แล้วแต่ตลาด ตั้งตัวกับ20,000กว่า30,000
ประมาณนี้ติ
ประมาณ เขาเจ้าซื้อมานี่ ไม่สิใหญ่ก็นี่หน่อยหนึงหมูซื้อมาขุนอยู่หั่น
เออ30,000 กว่านั่นว่าอยู่
35,000 ว่าซั่น ถ้าเป็นซาโลเล่มันจะแพงกว่าว่าซั่น
แม่น
ขนาดพี่น้องเขาเจ้าเอามาให้เด้
เอออันเจ้าบ่ปล่อยบ่ล่ะตัวนี้
ยังอยู่
เพราะว่ามันมีคนขุนชะโลเล่หาชะโลเล่อยู่หั่นนะ นี่อยู่บ้านสามแยก เขาเจ้าขุน ขาย
เขาเจ้าซื้อมาบาทตัวน้อยๆหนึง
เขาเจ้าซื้อ30,000กว่าไม่ใช่30,000กว่า
35,000ว่าซั่น
โอ้ว่าแม่นั่งแม่นี่เขาท่าเว้ย
บักละมาไกลๆนะลูก
ใหญ่
คุณนา
จังว่า บีบมัดเตออาหนาของอัน
มา มาเร็วๆ
จะไฟบุญก็มีแม่หนึ่งตัว
มีตัวหนึ่ง
บีบมัดเตอร์เห็นตะวาอยู่ข่อยสมบีบมัดเตอร์เด้อว่าซั่น
มีแม่หนึ่ง
เออแต่ว่าบ่งามดองเจ้าเด้
แม่น บ่งามตอนตัวนี้เลยบ่ได้คือตัวนี้เลย
บ่งามเท่าตัวนี้เลยมัน อันนั้นมันแม่น้อยนะมันเป็นแม่งัวลาดธรรมดา
อันนี้มันขามันใหญ่มันหืดเนาะเข้าขาอย่างมันดีไป
อันนี้มันเป็นแม่เซเลเล่มันก็เลยงาม
ข่อยก็ว่าอยู่เอามันน้อยก็จริงแต่ว่าขาก็ใหญ่
หมดเลยดิ ขาคอขาอย่างไงมันสิซัดขึ้นเด้อเด้ว่าได้ดันเด้อนี่ใหญ่เด้อดิ
ขาใหญ่ มันสีมาใหญ่ทางนอกอยู่ไว้ งัวตัวนี้
ดีดี
มาได้เดือน วันที่ 7นั่นเด้ เดือนหนึ่ง
จะแปลกเลย
<laughs> อันเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วให้เจ้าฮะ
โอ้โดนแล้วดิ
จักปีแล้วร่วม ว่ามันเป็น
บ่เป็น 10 กว่าปีแล้วบ่
สิบ กว่าปี
เป็นตั้งแต่
ขายอันขายไปนำแม่นบ่
โอ้ขายไปนำกา ออกมาตัวใดอัน บ่เข้าตาเฮาก็ขายออกตัวใดอันนั้นก็เอาไว้
เออ
อันตัวแม่
ซื้อมาที่แรกจักตัว
คือคู่หนึ่งบ่
คู่หนึ่งแม่ลูกจังได๋เอื้อยน้องซื้อมาใส่กัน
ซื้อมา อันนั้นบ่แม่นแม่ลูกดอกเป็นอันซื้อมาแบบแม่นี่กับแม่นั่นจังซั่นนะ
เออเออเออ
ก็ออกลูกมาแก่มาเรื่อย
เออ
ๆลงทุนแค่เดียว
เออลงทุนเทีเดียวสองตัว
กับมา
บัดนี้ก็
ก็เลี้ยงแก่มาแก่มาเรื่อยโอ้ได้ พอได้ใส่น้ำมันอยู่เด้
บ่มีคำว่าหลบดอกดิ
เลี้ยงงัวบ่ลุกดอก
<laughs> เว้าให้พี่ให้น้องฟัง
ต้นทุนก็บ่หลายเนาะ ต้นทุนก็บ่ได้หลายหยังเลย
หัวตะกี้ มันตัวละ20,000กว่า
เออ
ก็แล้วแต่ช่วง ตลาด
เออ
ช่วงแพงกับแพงช่วงถือกับถือเป็นอยู่จังซี่ละ
เจ้าเลี้ยงอยู่ในเขตบริเวณอ้อมไว้
เออ
เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกปลูกหญ้าสลับกันเป็นล็อกล็อก
ปลูกหญ้าแพงโกลาปลูกให้งัวล่ะแต่ว่าเขาเจ้ามาซื้อ
ก็ขาย
ขาย
<laughs> ขายโลเท่าใด
ไปขายเป็นเข่ง
เข่งละ
เข่งละ100
เข่งแบบใดเนาะเข่งใหญ่
แบบบักโม่เนี่ยนะเข่งใหญ่ๆเอาสวดๆเนี่ย
โอ้เข่งละ 100
ขายเป็นโลนี่ผู้ซื้อได้น้อยโพด
เอาแม่นอีหลีบ่มันหนักบ่
มันหนัก
โอ้
ขายปลาต่างๆปันกันไป
ก็จะเอาไปปลูก
ปลูกให้งัวกินนะ การขายแบบแบ่งปันบ่แม่นขายที่เอากำไรหลาย
ปลูกทุกปี
แล้วไปกับปลูก
หรือปลูกแค่เดียว แล้วก็ตัดแล้วมันก็โป่งใหม่บ่
ตัดแล้วก็ปรุง
โอ้คือดี
มันบ่งามตอนนี้ปีนี้จังมันเป็นน้ำดินฟ้าอากาศ
แม่นอยู่สภาพดินปีนี้มันเขายังบ่งามเนาะเขาก็ยังมีแต่หญ้า
แต่หญ้าคันแท้ตัดเที่ยเดียวก็คือจบเลย
บ่คือดีเลย
เออ
โอ้
แต่เก่าว่าสิเหลือบ่เนาะ
โอ้ยแต่เก่าตัดสองรอบก็ยังงาม
เดียวนี่ยังหกบ่ทันเนาะ
ไว้ตัดรอบแรก 1 2 3งามอยู่ดิ
อ่า
มาเที่ยนี่เป็นเที่ยที่สี่นี่บ่ขึ้นเลย
กระแดงเลย
บ่แม่นมันแก่บ่ฮะ
บ่
จักแล้วมันก็เอาฮอดเดือน 6มามันก็
ปง
ตึงๆคือเก่า
ได้ใส่ปุ๋ยบ่บัดนี้
ปีนี้ว่าได้ใส่แล้ว
ใส่ปุ๋ยยูเรียบ่
ใส่ฝุ่น
ใส่ฝุ่นคอกงัวเฮานี่ติ
ยูเรียยูเรียก็บางๆแล้วมันแพง
โอ้ อืม
เกินตะกี้นะสอบละ550
ถือคักเลยเขาก็
ไปแล้วพุ่นเจ้าของบ่มีแนวให้กินไปแล้ว
ได้เคยกินกล้วยเอิ้นกันแล่นเลย
โอ้ได้เสริมอันห้ามเสริมหยังบ่
บ่
มีแต่หญ้ากับเฟือง
หญ้ากับเครื่อง
เฟืองก็ให้กินจังซี่เลยสำบาย
เกี่ยวเขาบ่มีเวลาตัดหญ้าให้
อื
ก็เลยไปแก่อยู่หน้าบ้านบึงโน่พุ่นมา
ม เออมาถิ่มให้กินเลยน้ำในก็เป็นจั่งใด
ปั่นใส่อ่างไว้
โอ้โอ้ข่อยเบิ่งเจ้าเลี้ยงอยู่นี่เจ้าเลี้ยงง่ายเนาะเจ้าเลี้ยงแบบง่าย
บ่ได้ไปหาหญ้ายากคือหมู่เขาเจ้า
เฮ็ดอยู่ในวงจรนี่เบิดเลย
เออบ่ได้ออกไปไส
บ่ได้ออกจากพื้นที่
เกี่ยวเขาออกแล้วก็เปิดหัวกันไหมมันกว้างเนาะ
โอ้หน้าก็อยู่กับนี่บ่
หน้าอยู่กับนี่
โอ้สำบายเนาะ
สุดมอง
เออเบิดนี่ก็
เลาะพุ่น
บ่แค่50ไร่อยู่บ่
อ๋อ
40กว่าไร่50
จนสุดเลยมอง
ร่วมไปแล้วแต่เลี้ยงมานี่เคยนับไว้บ่ได้จักโตงัวน่ะ
บ่ได้นับจักเที่ยแล้ว
สิประมาณเท่าใดเฮือฮอด100บ่ว่า10กว่าปีแล้ว
โอ้ยมันก็สิบ่
แปรพุ่นบ่
อยู่บ่มันออกแต่ละปีก็อันนี้ปีนี้สิได้อยู่หาออกมาแล้วหนึง
เออ
มันก็แล้วแต่ปี
โอ้มันก็กายอยู่
เลี้ยงมาโดนแล้วเนาะก็บ่ได้นับแล้วมันลืมดิ
มันกายแล้ว
ที่แน่มัน
โอ้ยมันหลายหลายรุ่นแล้วนี่
200
เออ
เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหยังมันมาแล้ว
จากเริ่มต้นสองตัวเล็กๆได้ซื้อเขาเพิ่มบ่มาคือมื้อนี้เคยซื้อเพิ่มบ่
มันก็ซื้ออยู่เอาเปลี่ยนเอา
เอาตัวงาม
แลกเข้ามา
ตัวใดงาม
ตัวนี้ เอาซาโลเล่เปลี่ยน ตัวซ้ำนั่นละ เปลี่ยนแม่นี่มันจ้อยๆดอกตัดหญ้าขายเขาเจ้าอยู่หั่น เจ้าเลยมา เห็นว่าซาโลเล่อยู่นี่เขาเจ้าว่าเปลี่ยนบ่ว่าซั่น อยากได้งัวแม่เปลี่ยนกับเปลี่ยนมาจ้อยๆหนึงไว้พอ2-3 เดือนอย่างนี้ก็อ้วนเป็นตัวใหม่เลย
ได้กินหญ้าอิ่ม
โอ้ยหญ้าบ่อึดเนาะ
เออ
ช่วงหน้าฝนหญ้าบ่อึด
กินหญ้ากินหยัง
สังเกต
ทับแล้วเนี่ยมันสิออกกันว่าปลายเดือนปลายเดือน
สังเกตว่าซาโลเล่นี่ให้ลูกงามเนาะ
ให้ลูก
เห็นอยู่ไสก็ให้ลูกงามหมดสุโตเลย
มันนมน้ำนมมันหลาย
ให้ลูกงามอีหลี
มันกินหญ้าดีคุณสมบัติมัน
ใส่ลูกพันธุ์ใดก็งามลูก
ขนาดว่าต้อง
ซาโลเล่นี่บ่มันสิบ่จอยจักเที่ย
โอ้สาเหตุหนึ่งเนาะ
มันสิอ้วนอยู่จังซั่นหัวก็ออกลูกนี่มันจอยมันก็อึ้งตึงอยู่แม่นี่จักออกมีบ่มีมันสิอยู่จังซั่น
โอ้
ของแม่นคนหันมาเล่นซะเลย
ได้ลูกหลายตัวแล้วบ่ซาโลเล่ตัวนี้ แม่นี่มันเขามันยาว
ขายไปแล้ว
เขายาวสิ
สอง สามสี่ห้า
เออ
มันรูปร่างมันก็ยังดีๆอยู่ดิ
เนาะยังสาวอยู่เลยยังเนื้อหนังยังสดยังอันคือว่าบ่ทันได้แก่เลย
สุดยอด
ลูกมันออกมาแต่ละตัวงามซุ่มอ้ายมันยังมีแต่ตัวคือจังซั่นล่ะ แม่เด้
แต่ตัวน้อยๆก็ยังเลี้ยวไปแต่ทีก็ยังงาม
โอ้แม่แดงๆเท่าใดหน่อยเนาะแม่นปล่อยเนาะแม่แดง
แม่ใด
พี่น้องไอ้เพิ่นเฮ็ดหน้าสองคน หน้าหลาย
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ปีนี้เขาบ่งามเนาะขนาดบ่งามเลยนี่ สิได้หลายเติบ
หนางามยืนอยู่หมู่เดียวได้เป็นก้อน
เออ
อันนี้ยากขึ้นไปจัง
หลายเก่าจะได้ฟ้อนติ จ้ะ เนาะ จ้ะ พื้นที่เพิ่นเนี่ยแม่นหมดเด้อพี่น้องนี่เด้อที่เพิ่น ฝั่งนี้เพิ่นปลูกหญ้าแพงโกลาเลี้ยงงัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดินเพิ่นประมาณ40-50 ไร่ ฝั่งทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาจ้ะพี่น้อง จ้ะเพิ่นเฮ็ดนาเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนาใส่ข้าวจ้ะพี่น้อง ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาจ้ะพี่น้อง เกี่ยวข้าว บ่ได้เกี่ยว เอาเกี่ยวเกี่ยวเด้อ บ่ได้จ้างคน บ่ได้จ้างรถเกี่ยว เอาเครื่องตัดหญ้าตัดจ้ะพี่น้อง ตัดเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ประหยัดต้นทุนจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ พ้อทางคุณแม่ใหม่จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง
นี่เอานี่มาปาด แต่มันมีมุมลงมา มันเจ็บนี่ เขาปาดมาส่วนมากสิคาอยู่นี่
เห็นอยู่เฮียนผู้ใหญ่คิด มันเอามาขายตะกี้ 150
ว่า โอ้ย ซื้อรถ ถ้าจะไปซื้อรุ่นอื่น รุ่นอื่นตัดบ่ได้
บ่
ต้องรุ่นนี้แม่นบ่
เออ ตามที่เห็นมานี่มีรุ่นเดียวนี่ล่ะที่ตัดได้
แม่น แม่น
รุ่นอื่นตัดบ่ได้
ว่าจะไปซื้อก็ซื้ออันนี้ล่ะ
เกี่ยวเขา เพียงแต่มาปรับปรุงคือปาดมุมนี่ มันสิคาอยู่นี่ เขาปาดนี่ออกแล้วก็แล้ว
อันนี้ก็เฮ็ดมาแต่นำเขาแม่นบ่
เออ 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 มาแต่นำเขา เขามาเพิ่มเติมแต่ตัวนี้
ไอ้เครื่องตัดหญ้าเฮาธรรมดานี่บ่นี่
เออ เครื่องธรรมดา
โอ้ โอ้
ว่ามันนั่น
คือดีแท้ฮะ
ได้อันเพียงให้งัวแม่น
นั่น
เรื่องค่าจ้างกันรถปีนี้
เออ
อันสตาร์ทแรกเด้นี่
อยู่เจริญศรีได้ 800
เออ สตาร์ทแรก
อันมื้อ
เอาอยู่นี่
เกี่ยวมื้อหนึ่งได้จักไฮ่นี่ เอาอันนี้เครื่องนี่ตัดนี่
โอ้ย
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่เฮา
เออ
กำลังเฮา
เออ แล้วแต่กำลัง
เออ
โอ้ บ่เมื่อย เฮาเกี่ยวหมดมื้อกัน ห้วย ได้เป็นมื้อละ 3 ไร่เท่านั้น
<laughs>
3 ไร่ 4 ไร่ ตำรวจเกี่ยวเด้อ
เออ
เมื่อยก็นั่ง
เออ
เจ้าตัดจักปีแล้วนี่
สาม
3 ปีนี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าผมมาปีกายนี่ก็เห็นใส่ยันๆๆๆ อยู่เนาะ ปีกายเนาะ
มันกำลังดีอยู่ ไว้
เก่งว่าซั่นเว้ย
ได้ 6 ไฮ่
โอ้ ผู้เดียวนี่ ตัดผู้เดียวนี่
แม่นนี่ล่ะ ป้าไก่
แต่เฮา
ว่ามันสิพวกเราฮู้จักกันอยู่เด้เนาะ เรื่องเลย
จักไป
ต่างถ่ายรูป ตาคง